อ่านักเรียนที่เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะบอกช่องทางการติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับ YouTube นะครับ ให้นักเรียนพิมพ์เข้าไปที่ YouTube นะครับ ชื่อช่องว่าเหล่าซือยู Channel นะครับ เข้าไปกด Subscribe กันนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนย้อนหลังให้นะครับ ในช่อง YouTube ของเราซื้อนะครับ ต่อไปเราซื้อจะสอนในเรื่องวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ ในพินอินนะครับ มีอยู่สี่รูปสี่รูปมีอะไรบ้าง นักเรียนดูครับ มีเสียงที่หนึ่งเสียง R R คือเสียงสามัญนะครับ R เสียงที่สองคือเสียง R เสียงถ้าเทียบในวรรณยุกต์ภาษาไทยคือไม้จัตวานะครับ R เสียงหนึ่งเสียงสอง R เสียงสาม R R เสียงสี่ R เสียงสี่ R R นะครับ เดี๋ยวนักเรียนไม่เห็นภาพนะครับซื้อขอย้ายแป๊บนึงนะครับอ่ะให้นักเรียนทำมือตามหนังสือนะครับ ให้เรียนทำมือตามหนังสือนะครับ เสียงหนึ่งมือขวา มือขวาลากจากซ้ายไปขวาครับ เสียงหนึ่ง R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  เสียงสองเฉียงจากมุมล่างด้านซ้ายขึ้น มุมบนด้านขวาครับ R R เออฟันขึ้นครับ R ต่อไปเสียงที่สาม R R จากซ้ายไปขวานะครับ R เสียงสี่ R ทวนอีกหนึ่งรอบครับ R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  ถ้าเราซื้อเอาสระอื่นบ้างล่ะ ถ้าเราซื้อเอาสระอื่นบ้างล่ะครับ สมมุติเอาสระเอาสระอาก่อนแล้วกันนะครับ สระอาหนึ่ง อา เสียงสอง อา เสียงสาม อา เสียงสี่ อา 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 เข้าใจแล้วกดไลค์ให้เราซื้อหน่อยจ้า เข้าใจแล้วกดไลค์ให้เราซื้อหน่อยจ้า โอเคครับ ต่อไปถ้าเอาผสมสระโอล่ะ โอล่ะ โอ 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 อ่า เก่งมากครับ สระเออล่ะ เออ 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 เยี่ยมมากครับ ต่อไปสระอี อี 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 สระอูล่ะสระอูล่ะครับอู อู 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 อ่าสระอือล่ะอือ อือ อือ อืออ่าอันนี้คือการผันวรรณยุกต์ในพินยินนะครับอ่ะถ้าต่อไปเราซื้อพูดว่าอา อาอาอา 张开大嘴巴一声ให้นักเรียนอ่านว่าอา二声อา三声啊四声อ่ะแบบนี้นะครับตัวอย่างอีกหนึ่งรอบนะครับถ้าเราซื้อว่าอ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 า张开大嘴巴一声二声三声四声อ่าลองดูก่อนนะครับลองรอบแรกนะครับ อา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 张开大嘴巴一声
อา
二声
อา
三声อ่า四声อ่าเก่งมากครับต่อไปถ้าเราซื้อเอาสระอีล่ะเอาสระอีล่ะครับอี อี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 张开大嘴巴一声二声三声四声อ่าเก่งมากครับวรรณยุกต์ มีอยู่สี่รูปแบบนี้นะครับ อา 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 อ่าเตรียมตัวเลยนะครับบทที่หนึ่งครับบทที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปพร้อมกันนะ我的一天第一课我的一天บทที่หนึ่ง我แปลว่าฉัน的一天ในหนึ่งวันของฉันครับในหนึ่งวันของฉันทำอะไรบ้างหนึ่งวันของนักเรียนทำอะไรบ้าง อ่าตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับ นักเรียนทำอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันนะครับ อ่ะไปคำคำศัพท์คำแรกเลยครับ คำแรก ที่ อี 生词ครับ生词แปลว่าคำศัพท์คำศัพท์คำแรกใครอ่านได้บอกเราซื้อหน่อยครับถ้า
สอง
ผสมแบบที่เราซื้อสอนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเรานักเรียนจะสามารถผสมและอ่านพินยินได้เองนะครับ ฉี่ฉวงฉี่ฉวงแปลว่าตามภาพเลยครับฉี่ฉวงแปลว่าตื่น ตื่น ตื่นนอนนั่นเองนะครับฉี่ฉวงอ่าน 同学们跟老师读起床อ่าเก่งมากฉี่ฉวง
เราซื้อจดไหม สี่
อ่านว่าอย่างไรเอ่ยรูปภาพบอกแล้วว่าเขาเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ แปรงฟัน
刷牙。
ใช่ครับ เราซื้อขอถอดหมวกแป๊บหนึ่งนะครับเราซื้อเริ่มหนักหัว อ้าวแฟบเลยหัวเราซื้อ โอ้โหใส่ดีกว่าครับ ซื้อว่าใส่ดีกว่า <laughs> อ่าคำนี้อ่านว่าชัวหยา跟老师读刷牙
ช่วยหยา
อ่า 刷牙
ช่วยยา
ช่วยหยา
อ่าเก่งมากครับคำที่สองอ่านว่า刷牙ต่อไปคำที่สามครับคำที่สามอ่ะ跟老师读洗脸
ช่วย
ฉีเหลียน
洗脸อ่าคำนี้อ่านว่า洗脸洗脸แปลว่า
กี่เหลี่ยม
ล้างหน้า
ล้างหน้า
ล้างหน้าแต่วันนี้เราซื้อจะล้างหน้าออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับคิ้วหนาขนาดนี้นะครับ <laughs> 洗脸洗脸แปลว่าล้างหน้านั่นเองต่อไปครับคำต่อไปคำต่อไป
ไม้ จะ
จับ
เจ้า
อ่านว่าสี
เจ้า เจ้า
เจ้า
เจ้าสีเจ้าแปลว่า
เจ้า
อาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำวันนี้ใครยังไม่สีเจ้ายกมือห้องสามยกเต็มเลยโอ้โหห้องสองก็มีห้องหนึ่งก็มีใครเนี่ยอ่าต่อไปครับต่อไปต่อไปคำต่อไปครับคำนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วครับชื่อชื่ออะไรครับ
น้ำ
吃饭
อ่าชื่อฟ่าน
ชื่อค่ะคือป้า
饭
ชื่อฟ่านแปลว่า
กินข้าว
กินข้าว
อ่ากินข้าวเก่งมากๆเลยครับคำนี้ทุกคนรู้นะครับชื่อฟ่านชื่อฟ่านแปลว่ากินข้าวตอนนี้สกายกำลังชื่ออะไรไม่รู้ครับชื่อ什么呢สกายสกายห้องสามครับอ่าเราซื้อเห็นนะครับเราซื้อเห็นนะครับเราซื้อเห็นทุกคนเลยตอนนี้อ่าต่อไปครับคำต่อไปอ๋อเป็นสิ่งที่นักเรียนชอบอยู่แล้ว
ช่วยเดียว
โอ้โหคำแบบนี้นะคำว่าสุยเจียวสุยเจียว
睡觉
สุยเจียวแปลว่า
นอนหลับ
นอนหลับเก่งมากๆเลยครับเดี๋ยวซื้อขอทวนให้อีกหนึ่งรอบนะครับคำแรกตั้งแต่คำแรกเลยคำแรกครับ
นอนหลับ จดไหม
起床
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 ฉวง
อืม起床แปลว่าตื่นนอนต่อไป刷牙
ช่วย
ช่วยยา
อ่า 刷牙แปลว่าแปรง
แปรงฟัน
แปรงฟันต่อไปครับ洗脸
ฉี
洗脸แปลว่าล้าง
ล้าง
อ่าเก่งมากครับต่อไป洗澡
ฉีจะ
ฉี
洗澡แปลว่าอาบนำใครไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าตอนเย็นนี้กรุณาอาบด้วยนะจ๊ะ
น้อาบ น้ำ
<laughs> ต่อไปครับ吃饭
ชิว
อ่า吃饭อ่ะต่อไปครับ
睡觉
睡觉
ช่วยเที่ยว
睡觉
เที่ยว
睡
อ่าต่อไป ฮันนะ
สอน
มาอีกแล้วเกมถอดรหัสภาพรหัสภาพนี้ครับใครสามารถตอบได้เดี๋ยวเปิดเทอมมาเราซื้อแจก point เลยนะครับ เราซื้อแจก
หืม
point เลยเราซื้อให้หนึ่งพยางค์ครับ
นี่หนึ่งพยางค์
รหัสภาพนี้หนึ่งพยางค์ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะครับเขียนคำตอบภาษาไทยนะครับตัวแปลของมันนะครับ
พ่อคิดว่าตัวอะไรรหัสภาพ
อ่าเขียนคำตอบไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราซื้อจะให้ชูนะครับว่าภาพนี้ มีความหมายว่าอะไรนะครับ
หนึ่งพยางค์
หนึ่งพยางค์นะครับหนึ่งพยางค์นะครับ
ไม่นะคะ
หนึ่งพยางค์นะครับคำนี้หนึ่งพยางค์หนึ่งพยางค์เท่านั้นนะครับ อ่าเฉลยนะครับเฉลยภาพนี้คือคำว่า
ออกเราชื่อ
เหนียวที่แปลว่านกนั่นเองครับทำไมถึงเป็นนกรู้ไหมครับ เพราะหนู กับไก่ครับ นอหนูกับกอไก่บวกกันเป็น นกนกภาษาจีนพูดว่า เหนียวนั่นเองอ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เตรียมตัวนะจ๊ะข้อนี้ เราซื้อจะออกเสียงแค่สองรอบนะครับตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะ คำว่า ฉี่ฉวาง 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 เตรียมตัวนะจ๊ะฉี่ฉวาง ฉี่ฉวาง ห้องที่หนึ่งครับห้องหนึ่งคำว่าฉี่ฉวางท่าไหนเอ่ยฉี่ฉวาง เอาเอาแล้วเอาแล้วสับสนกับเพื่อนแล้วเอาแล้วห้องหนึ่งเอาแล้ว ฉี่ฉวาง อ่า ห้องสองครับฉี่ฉวาง ห้องสองเปิดกล้องครับฉี่ฉวาง ห้องสองฉี่ฉวาง ท่าไหนครับห้องสองฉี่ฉวาง ห้องสามครับห้องสามฉี่ฉวาง ฉี่ฉวาง อ่า ห้องสี่ครับห้องสี่ฉี่ฉวาง ฉี่ฉวางฉี่ฉวางฉี่ฉวางอันไหนครับ อ่า เฉลยครับฉี่ฉวางคือตัวนี้ อ่าเก่งมากๆเลยครับ อ่ะต่อไปครับเราซื้อมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำครับเราซื้อจะให้นักเรียน เขียนตัวจีนพินอินและหาคำแปลเองนะครับ ให้นักเรียนหาคำแปลเองนะครับเราซื้อให้เวลาในการทำแบบฝึกหัดนี้ สามนาทีอ่ะตอนนี้ลงมือทำได้เลยครับตอนนี้ลงมือทำได้เลยครับให้เวลาสามนาทีนะครับ
เขียนตัวจีนไหมครับ
อะไรนะครับ
เขียนตัวจีนโบ
เขียนลงในสมุดเลยครับ
ตัวจีนตัวจีน
เขียนตัวจีนพินอินแล้วก็หาคำแปลครับ
โอ้
อ่า ถ้าวันนี้ทำแบบฝึกหัดตรงนี้เสร็จเราซื้อจะไม่สั่งการบ้านเย่หน่อยเร็วเย่
เย้ เย้
ถ้าทำเสร็จตอนนี้เราซื้อจะไม่สั่งการบ้าน ให้เวลาสามนาทีนะครับ
แล้วชื่อจะเฉลยได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวเธอจะพูดเธอก็พูดสิคำคมอ่ะ
อะไรนะครับ
เราซื้อเนิร์ดอะมีคำคมหลาย
เฉลยได้ยังอยากเออ
ห้องอะไรเอ่ย
อย่าง
ใช่มีอะไรกันว่า
มีคนบอกเราซื้อมาว่าครับ
โคโรนามันเป็นไวรัสอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนื้อพูดสิ
มีคนบอกเราซื้อมาว่าโคโรนา โคโรนาอะไรเนี่ย โคโรนาเป็นไวรัส
โคโรนามันเป็นไวรัส
แค่โคตรน่ารักอ่ะเป็นเธอโอ้ แหมร้ายกาจเจ้าช่างร้ายกาจยิ่งนัก แหม โอ้โหคำคมเต็มเลยเหรอ นี่ปิดไมค์ก่อนครับเดี๋ยวเพื่อนเฉลยไม่เพื่อนจะไม่ได้ยินนะครับอ่ะดู ข้อที่หนึ่ง ฉี่สวงฉี่สวงแปลว่า ตื่นนอนนะใครเขียนไม่ทันนะครับดูเลยตื่นนอนนะครับเมื่อกี้เราซื้อแอบได้ยินเพื่อนลอกกันครับ ลอกกันยังไงก็ไม่รู้แหละแต่เราซื้อได้ยินครับ
เราซื้อไม่ใช่โลกเป็นการช่วยเพื่อน
อ่า ฉี่สวงแปลว่าตื่นนอน ตื่นนอน ข้อที่สองครับ ข้อที่สอง ชัวหยา ชัวหยาแปลว่าแปรง ฟัน ข้อที่สามครับ สีเหลี่ยนแปลว่าล้าง
หน้า
ล้าง หน้านั่นเองครับ
หน้า
ล้างหน้า
อ่าล้างหน้าเก่งมากๆเลยครับต่อไปข้อสี่ เราซื้อครับย่อตัวให้เล็กลงหน่อย
แต่ชื่อมันไททันเนอะ
อ่าตัวต่อไป
ใช่ซื้อเป็นไททันเกาะ
ตัวต่อไปคำว่า
เอส
สีจ่า สีจ่าแปลว่าอาบ
อาบน้
น้ำ
น้ำนั่นเอง ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป 吃饭吃饭吃饭แปลว่า กิน
กิน
กินข้าวข้าว
ข้าวนั่นเองครับ เก่งมากๆเลย
ข้าว
ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้ว
นอนหลับ
睡觉แปลว่า
นอนหลับ นอนหลับ
นอน อ่า
หลับ
เก่งมากๆเลยครับ อ่านักเรียนครับ เราซื้อจะบอกว่าถ้านักเรียนทำหกข้อเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งให้เราซื้อใน ไลน์ แอดนะครับ ใน ไลน์ แอดนะ ไม่ใช่ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะครับ ไลน์ แอดของเหล่าซือยูเองนะครับ จะเขียนว่าภาษาจีนป ห้า นะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะส่ง
อ๋อ
อ๋อ ที่ส่งคลิปใช่ไหมเหรอซือ
อ๋อ
ใช่ครับ ที่นักเรียนส่งคลิปมาครับ นักเรียนสามารถสอบถามการบ้านหรือสอบถามเรื่องวิชาภาษาจีนกับเราซื้อได้ใน
เดี๋ยว
ไลน์ แอดนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองอีกหนึ่งรอบนะครับ
ผมมี
ให้นักเรียนไปแอดเราซื้อมานะครับ
ครับ ครับ
อ่า ใครเข้าใจแล้วเปิดกล้องแล้วทำท่าสลังเฮโยให้เราซื้อหน่อย
ค่ะ
ห้องหนึ่งครับ ไปทีละห้องครับ อ่า เปิดกล้องทุกคนเลย ส่งการบ้านคือไม่มีการบ้านไม่มีการบ้านแค่ถ่ายรูปที่นักเรียน
เก้าร้อย
ที่นักเรียนทำวันนี้นะครับ หกข้อนี้ถ่ายรูปแล้วส่งให้เราซื้อใน ไลน์ แอดนะครับเดี๋ยวเราซื้อจะส่ง
ดูสิ
คิว อาร์ Code ให้ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่า ขอดูสรังเฮโยของ ห้าทับหนึ่งก่อน ห้าทับหนึ่ง เปิดกล้องสรังเฮโยครับ อ่า เก่งมากครับ ห้องสองจ้า ห้องสอง ห้องสองสรังเฮโยหน่อยเร็ว อ่า เปิด เปิดกล้องเร็ว เปิดกล้อง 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 โอ้ย เปิดกล้อง เปิดกล้อง อ่า สรังเฮโยครับ พร้อม อี เออซัน อ่า ห้องสามครับห้องสามเตรียมตัว
ออกไป
ห้องสามเตรียมตัว ห้องสาม ห้องสาม ห้องสามเตรียมตัว อี เออซัน อ่า เก่งมากๆเลยครับ ห้องสี่ครับ ห้องสี่ ห้องสี่ อี เออซัน อ่า ทำไปเขินไปไม่เป็นไรครับ เก่งมากๆเลยครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับเราซื้อยูสอนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการส่งการบ้านอย่าลืมนะครับ
ผมไม่อยากเปิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
เดี๋ยวเราซื้อจะส่งให้ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะครับสำหรับวันนี้เราซื้อไปก่อนนะจ๊ะใจเจี
ครับ ได้เจียบ
ย
สวัสดีครับ